Yeah, yeah, yeah. West Side, Daddy Yankee. Yo tengo la salud para enfrentar la mala marea. Donde tengo los pies, muchos me quieren ver la
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนะครับตี๋เรซซิ่งเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ จะมาใส่ ชุดไฟนะครับผมแล้วก็ลองลองดูว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับผมอันนี้ นี่ท่อก็ใส่ ท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นท่อของอะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นท่ออันนี้นะ ไทเท ไทเทเนียม ของคนอื่นเขามีแต่ไอ้ได ไทเทเนียมได้สีน้ำเงินได้สีทองฮะแต่ว่าผมไทเทเนียมได้สีดำนะครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้เป็นท่อเหล็กนะครับผม นี่ แล้วก็จะเป็นไฟ เนี่ยตัวนี้แหละ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะนี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็ได้ใส่พวกอันนี้แหละพวกคอยพวกกล่องพวกอะไรนะ มันมาเดิมทีที่แรกมาตัวนี้มันไม่มี ไม่มีสายไฟมานะครับอันนี้ผมได้สั่งมือสองมาในกลุ่มนี่แหละนะครับผมทั้งกล่องทั้งคอย นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่หนึ่ง ตัวนี้เป็นสายอะไรวะ อ๋อ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฟมันจะมาหรือเปล่า อืมอืม อืม มา เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับผมมันจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ อืมเห็นไหม อืมมา เดี๋ยวลอง ดู ว่าอันนี้คาบูใส่ไปแล้วนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับผม อ้าว เอส เคลืมใส่ เมื่อกี้ลืมใส่หัวเทียน โอเคนะครับผม ก็ติดเรียบร้อยเดี๋ยวผมมามาเก็บ สายไฟสายอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวผมค่อยเอา ออกไป สตาร์ทให้ดูข้างนอกนะครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคนะครับผมทุกคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วชุดไฟย่อของเรานะครับผม ก็จะเหลืออยู่ แค่นี้ <laughs> เหลือจุกแค่นี้นี่ดูชุดไฟที่ผมรื้อทิ้ง นะครับผมนี่ อันนี้จะมีแค่ ไฟกับตัวสวิตช์ off run นะครับไฟหน้าไฟท้ายก็ไม่มีนะครับผม ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเก็บให้มันดู เรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึงนะครับผม อ๋อ ขอวางกล้องสักครู่นะครับ
ตัวนี้ก็จะเอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับเผื่อว่าได้ใส่ตัวปั๊มน้ำนะครับผม
โอเคนะครับผมทุกคนก็ตอนนี้ก็ไล่พวกชุดไฟระบบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมนี่เลยนะครับผมก็ ชุดไฟย่อนะครับไอสายตัวไหนที่ ไม่จำเป็นก็ตัด ทิ้งหมด <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามา ฟังซุ่มฟังเสียงกันดูก่อนนะครับผมไอท่อตัวนี้ มันเป็นท่อของสำนักไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ส่วนใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง เดี๋ยวขอเลื่อนรถไปจอดข้างในก่อน
Yeah, yeah, yeah. West Side, Daddy Yankee. Yo tengo la salud para enfrentar la mala marea. Donde tengo los pies, muchos me quieren ver la.